โอ้ลองอยู่รถแห่ทั่วไป วันนี้เลยเห็นพี่โจประกาศ
หนูติดต่อหลายเทื่อแล้วแต่ว่าพ่อบ่รับหนูจักเทื่อ
โอ้ไม่ต้องมาเคยติดต่ออะไรเจอแล้ว
ค่ะ
บ่รับโทรศัพท์ลังเทียกันทักมาแล้วแต่จังหวะแต่โอกาส เดี๋ยวไปเทศเสียงเลยบ่ มาหอดไปเทศเสียงหน้าฮานเลย เออ เดี๋ยวไปเทศเสียงหน้าฮานเลย เออ เดี๋ยวไปเทศเสียงไปเอาไม่ได้อะไรครับเอาไม่เป็นน้ำมา เดี๋ยวเทศเสียงเนี่ยเพิ่นมาออดิชั่นเพิ่นมาออดิชั่น น้องเซดนตรีพอดี แต่ชื่อโอกาสเดี๋ยวเดี๋ยวเทศเสียงนักร้องไหม เดี๋ยวอาจารย์เพิ่นมาออดิชั่นนั่น อีลามาอีลามา
อืม จะว่าให้ถือขี้ก่อนปุกลุกกัน
เพิ่นอยากกันมีเสียงเทสเสียง วันนี้ขอบคุณเจ้าภาพใหญ่เกสปอร์ตนะครับพี่โอมแล้วก็พ่อสิทธิ์นะครับอืม เอาไป มีแวววะ
อ่า
เสียงวะ
เสียงสาดดีขนาดนี้
เออ เสียเสียวะ
ขอบคุณค่ะ
สัวสัว คนซ้ำแม่งมีนี่เสียงมันก่อสร้างวะ ชื่อยังก่อนยี่ละ
น้องอุ้งอิงค่ะ
ฮะ
น้องอุ้งอิงค่ะ
น้องอุ๋งอิงโอ้
ค่ะ
เออ โอเคอายุจักปีลูก
สิบหกปีค่ะ
ฮะ สิบหกปีโอ้
ค่ะ
เออเอออนาคตยังยาวไปเอาโอเคอยู่นะเอา
ขอบคุณค่ะ
เสียงแล้วเป็นคนอำเภออะไรก่อน
อำเภอเมืองศรีสะเกษ
อำเภออายุบ้านหยัง
หนูอยู่บ้านหนองคูหมู่สี่
บ้านบ้านนี่บ่
อันนี้บ้านหนองคูหมู่ห้าหนูอยู่หมู่สี่ค่ะ
โอ้ใกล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 ้กันแล้วครับไอ้เนี่ย
อยู่ไส
อายุหมู่สิบสี่อยู่บ้านแห้งสารคาม
เออ
ใกล้กันบ่อีหลานมันเอามาไล่มาให้อีหลา
อืม มาออดิชั่นได้มาได้แล้วไหม
ดับ จอหนาอาจารย์นักดนตรีดับ
โอ้ก็ได้มาได้แต่เว้นแต่ว่า